สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามช่อง ไอ เจ Motor Channel นะครับผมหมอเย็นนะครับในช่วง Autocar Variety วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูเจ้า อ่า Yaris Ativ Minor Change เรียกว่าเป็น Minor ของ Minor ของ Minor Change อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆจำได้เนี่ยหรือจำไม่ได้ก็แล้วแต่นะผมได้เคยรีวิวเจ้า Ativ ผมขอเรียกว่า Ativ เนาะตัว Minor Change ปี สองพันยี่สิบ มาแล้วเมื่อปีที่แล้วใครยังไม่เคยดูลองกดดูได้เลยตรงนี้ตรงนี้ตรงไหนสักที่หนึ่งนะครับ อ่าผมทำไว้แล้วอ่าผมตอนนั้นเนี่ยออกอากาศเดือนกันยาปีที่แล้วพอดีเป๊ะเลยนะครับผ่านไปหนึ่งปีเจ้า Ativ ก็ออกตัวใหม่มาแล้วเป็น Micro Change ทีหนึ่งนะ โดยเจ้าตัวที่ผมจะมารีวิวนี้เป็นตัวเริ่มต้นอ่าเห็นไหมฮะ ไม่เราไม่ได้รีวิวแต่ตัวท็อปแล้วนะครับรีวิวตัวท็อปที่ไหนเขาก็รีวิวกันนะผมจะรีวิวตัวเริ่มต้นให้เพื่อนๆดูเลยนะครับสำหรับคนที่เอ้ยอยากได้ตัวเริ่มต้นนะไม่อยากได้ตัวท็อปอ่ะงบเรามีเท่านี้หรืออยากได้แค่นี้พอจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อ่าอย่างที่เกริ่นไว้นะครับตัวที่ผมจะรีวิวตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ราคา ห้าแสนสามหมื่น บาท สามหมื่นหกพัน หรือ เก้าพัน บาทนี่แหละผมทำไม่ได้นะครับ ห้าแสนสามหมื่น นะทำไมถึงต้องมา รีวิวตัวเริ่มต้นหรือว่าเจ้า Yaris ตัว Ativ ตัวนี้เนี่ยเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยรถ B segment เนาะเป็นรถที่กำลังมีการแข่งขันกันเยอะมากนะครับทั้งตัว เอ็ม จี ไฟว์ ที่มาใหม่ City เออที่ลงมาเล่นในกลุ่ม B segment เรียก Eco Car นะครับ Almera ใหม่ที่ออกมาใหม่เพราะนั้นกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ร้อนแรงมากเป็นรถจำนวนมากในการให้เลือกสรรนะครับโตโยต้าก็ลองทำบ้างนะ Yaris ไอ Ativ ตัวนี้ลากขายไม่เท่าไหร่แล้วมีทั้งสีเขียวทั้งสีชมพูทั้งสมัย บี เอ็น เค Presenter โอ้แบบเยอะไปหมดเลย ตอนนี้ผมเดาว่าน่าจะเป็นตัว micro change สุดท้ายแล้วที่เขาจะทำนะครับเพราะว่า ได้ข่าวว่าปีหน้าหรือปีอีกปีนึงเนี่ยน่าจะออกตัวใหม่ได้แล้วมันลากขายมานานแล้วนะครับ ครับรถที่ผมได้รีวิวก็ขอขอบคุณนะครับโตโยต้านครชลบุรีนะครับเป็นศูนย์โตโยต้าที่ใหญ่นะที่สุดเลยนะแห่งหนึ่งในถนนบายพาสนะครับ เป็นศูนย์ที่ผมออกรถ ตัว แคมรี่ของผมเองนั่นแหละนะครับมีศูนย์ซ่อมตัวถังซ่อมสี เช็คระยะโอ้ใหญ่โตมโหฬารนะครับมีอาหารการกินเพียบพร้อมนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจรถโตโยต้าก็เข้ามาติดต่อได้ที่นี่เลยโตโยต้านครชลบุรีเส้นบายพาสนะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับราคาห้าแสนสามหมื่น มีอะไรเปลี่ยนไปจากเดิมบ้างอ่าส่วนใหญ่ก็เป็นตัว ประดับตกแต่งและหน้าทาปากเล็กๆน้อยๆอันแรกเลยที่เพื่อนๆดูเลยนะครับก็คือตัวกระจังหน้าไฟเหมือนเดิมนะไฟเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามแทรกรูปรถ รุ่น Minor Change ปีที่แล้วมาให้ดูว่ามันต่างกันยังไงบ้างนะครับ กระจังหน้าตัวนี้เห็นไหมนะนี่เป็นสีดำแล้วนะครับ ของเดิมตัวนี้เป็นสีเดียวตัวรถกระโปรงสีไหนนี้ก็สีนั้นนะครับแต่ว่าของใหม่เนี่ยเขาทำสีดำแล้วนะดูผมว่าดูสปอร์ตดีนะผมชอบสีดำมากกว่าสีเดียวตัวรถนะครับ อ่า ไฟหน้าเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะครับไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่นะ อ่าลงมาสิ่งที่ต่างอีกอย่างหนึ่งคือตรงนี้อ่าเห็นไหมไอ้ตรงที่เป็นสามเหลี่ยมที่เว้าเข้ามาเนี่ย ของเดิมตรงนี้จะใหญ่แล้วก็มีไฟตัดหมอกเล็กๆแต่ของใหม่เห็นไหมฮะมันจะเป็นมันจะมีตัวกรอบสีดำเนี่ยเพิ่มขึ้นมานะครับตกแต่งขึ้นมาแล้วก็จะมีอ่าคลิปสีเงินนะล้อมรอบไฟตัดหมอกนี่เป็นรุ่นเริ่มต้นจะไม่มีไฟตัดหมอกนะครับถ้ารุ่นท็อปจะมีไฟตัดหมอกแต่ว่าก็จะมีตัวนี้เหมือนกันเดาว่าน่าจะเบิกอะไรตัวนี้มาติดในตัวเริ่มต้นในตัวเก่าปีแล้วได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าดูเหมือนเป็นแค่พลาสติกนะ พลาสติก เอ บี เอส ที่เข้ามาติดเฉยๆนะน่าจะได้เหมือนกันนะครับใครอยากแต่งก็ซื้อมาติดได้นะผมว่านะน่าจะเบิกได้นะครับ ไล่มาตัวนี้ก็จะเหมือนเหมือนเดิมกระจังลักษณะเดิมนะครับ นี่ตัวนี้ก็เป็นสีเดียวกับตัว สีดำนะครับไฟ daylight เป็น แอล อี ดี นะครับนี่นะเป็นเส้น แอล อี ดี อย่างนี้สองข้างโอ้สว่างใช้ได้เลยนะครับไฟ daylight นะเป็น แอล อี ดี ตรงนี้นะครับเริ่มต้นก็มีมาให้แล้วนะครับ ไล่มาด้านข้างตัวล้อนี่มันล้อตัวเก่าอยู่นะครับล้อตัวใหม่ก็จะคล้ายๆกันแหละแต่เขาปัดเงาให้มันต่างกันเป็นล้อขอบสิบห้านะครับ กระจกมองข้างสีดำสีเดียวกับตัวรถนะครับถ้าเป็นรุ่นท็อปจะมีตัว black roof ให้ด้วยนะครับเป็นสีดำไล่มาเลยนะครับนี่จะเป็นรุ่นเริ่มต้นก็เป็นเท่านี้นะครับ ตัวกาบข้างก็ใส่มาด้วยนะอันนี้ไม่ใช่สเกิร์ตนะเหมือนเราติดกาบข้างมาเฉยๆนะครับให้มันดูสวยงาม ground clearance ยังเท่าเดิมนะครับ เริ่มต้นไม่มีปุ่มเขาเรียกอะไร push start ต้องใช้กุญแจไขนะครับผมเอากุญแจให้ดูนะ นี่เริ่มต้นก็ยังเป็นกุญแจอยู่ดอกกุญแจอย่างนี้แต่ว่าเขาก็มีตัวปลดล็อกปลดล็อกให้นะครับเป็นก็เป็น รถสมัยใหม่ก็จะเป็นนี้แหละเห็นไหม ล็อกได้นะครับ นี่ไฟกระพริบปลดล็อกนะฮะแต่ว่าหูช้างไม่พับตามนะครับ จะเข้ารถก็ต้องใช้กุญแจไขเหมือนเดิมกรึบเข้าไปนะครับก็เป็นรุ่นเริ่มต้น ห้าแสนสามหมื่น ตัวท็อป ของ เอทีฟตัวนี้อยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่น นะ เอ้ยหกเออหกแสนเจ็ดหมื่น นะครับต่างกันถึงแสนกว่าบาทเนี่ยเออผมว่า ก็เป็นสิ่งที่ให้เพื่อนๆพิจารณาด้วยนะครับเพราะว่าเงินแสนกว่าบาทในสำหรับบางคนเนี่ยที่เขาซื้อรถเริ่มต้นเนี่ยก็มีความหมายนะห่างกันเยอะนะครับ อ่าเพราะนั้นรุ่นเริ่มต้นก็มีให้อุปกรณ์ให้มาตรฐาน ชุดแต่งรุ่นต้นๆกับรุ่นกับรุ่นนี้ก็ไม่ต่างกันกับรุ่นท็อปไม่ต่างกัน สิ่งที่ผมชอบในตัวที่เขาทำมาใหม่ตัวนี้ก็คือตัวเห็นนะ diffuser ล่างเห็นไหมฮะนะถ้าเป็นรถสีขาวเนี่ยจะสวยเลยนะครับ เป็นสีขาวเป็นเส้นมาเลยนะแล้วก็มีตัวคลิปสีเงินตรงนี้ให้นะนี่ผมชอบนะตัวเก่าผมแทรกภาพให้ดูตัวเก่าเนี่ยมันจะกลืนกันไปหมดมองไม่ค่อยชัดนะครับตัวใหม่เนี่ยนะจะทำมาสวยงามผมชอบนะผมชอบแคมรี่ที่ผมมีนะครับตัว diffuser ล่างเนี่ยเขาทำดีนะครับฝากระโปรงท้าย ใช้กุญแจเปิดนะครับ กดค้างไว้อ่าไม่มีตัวโช้คให้นะครับ เปิดขึ้นมาข้างในก็จะกว้างขวางระดับหนึ่งนะของตัวนี้นะครับข้างในเหมือนเดิมเป็นชุดปะยางนะครับผมซึ่งผมไม่ชอบเลยนะครับไปหายางอะไรมาใส่ดีกว่านะ อ่ามีตัวบุมาให้แต่ว่าเสานี้ไม่ได้เก็บงานนะครับก็ยังเป็นรุ่นเริ่มต้นนะเนาะ จริงไอ้กรอบเนี้ยไม่กี่ร้อยเองนะไม่ใส่มันให้หน่อยนะเนี่ยนะให้มันดูสวยงามนิดนึง บิดมือนะครับอ่ามีกล้องถอยหลังมาให้เห็นไหมอันนี้กล้องถอยหลังนะครับมีมาให้นะครับ อย่างหนึ่งที่ผม ดูแล้วโอเคคือตัวสปอยเลอร์ที่ติดอันนี้ติดมาให้เลยนะครับสปอยเลอร์ตัวนี้ติดมาให้ผมว่าดูดีกว่าที่เข้า minor รุ่นที่แล้วรุ่นที่แล้วเนี่ยจะเป็นสีดำขนาดใหญ่หนาแล้วสีดำซึ่งผมว่ามันดูไม่ค่อยเข้ากันนะอันนี้ติดอย่างเงี้ยผมว่าดูสวยกว่านะครับ ไฟท้ายเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมมีตา Ativ เหมือนเดิมนะครับ นะ ไม่มีสัญลักษณ์อะไรแล้วนะนี่ก็เป็นโล่งๆเลยนะครับ ตัวเสาอากาศก็เป็นแบบอ่าเสาโด่ขึ้นมานะครับไม่มีครีบฉลามถ้ารุ่นท็อปจะมีครีบฉลามนะครับเราเข้ามาดูในรถกันนะครับ ก็เรียกว่าไม่ได้แตกต่างจากรุ่น อ่า minor change เดิมเท่าไหร่เลยนะครับแล้วก็สิ่งที่แตกต่างจากตัวท็อปก็คือตัวท็อปจะมีกล้องอ่าเขาเรียกว่ากล้องบันทึกภาพมาให้ซึ่งเพิ่งมันก็ติดเองข้างนอกก็ได้นะครับ แล้วก็นอกนั้นการตกแต่งทุกอย่างเหมือนเดิมอ่าอันนึงคือเรื่องเบาะนะถ้าเป็นตัวเริ่มต้นเริ่มต้นจะเป็นเบาะผ้าตรงนี้แล้วก็เป็นหนังสังเคราะห์นะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นท็อปเนี่ยจะเป็นเบาะหนังล้วนๆเลยนะครับ เรามาดูภายในอีกนิดนึงคร่าวๆนะครับเริ่มจากตรงนี้ก็ช่องแอร์ตามนี้นะตรงนี้เป็นกรอบๆแน่นอนนะครับ ตรงนี้ก็เออก็เป็น soft open นะอ่านะ soft open นะครับดีอยู่นะไม่ไปเปิดมันแป้งนะครับเหมือนบางรุ่นนะครับเราจะมีตัวนี้มาให้อ่าที่ใส่ของมาให้ลึกลึกพอสมควรเลยนะ กรอบๆกับกรอบตรงกลางนี่ก็เป็นวัสดุด้านๆหน่อยนะครับก็ดีนะไม่เป็นรอยดีนะครับหน้าจอก็เดิมๆไม่มีอะไรนะครับเป็นหน้าจอที่ไม่มีอะไรมากมายเลยนะเท่าเดิมเหมือนเดิมตลอดนะครับ ลงมาก็เป็นช่องแอร์แล้วก็เป็นแผงควบคุมแอร์เป็นแอร์ออโต้นะรุ่นต้นก็เป็นแอร์ออโต้เลยนะครับนะตั้งหน้าปรับได้แอร์ออโต้เลยนะครับ นี่ตั้งอุณหภูมิได้ตรงนี้ ผมยังไงผมก็ยังชอบไปตัวกดที่เป็น physical อยู่ดีนะ ความแรงลมเปิด เอ ซี อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ตรงนี้มีช่อง ยู เอส บี ให้หนึ่งช่องตรงนี้นะแงะออกมาได้นะครับความแรงยังชาร์จไม่ค่อยดีหรอกนะ ยู เอส บี ตัวนี้เนี่ยจะใช้แค่แบบเสียบ ยู เอส บี ฟังเพลงเฉยๆนะครับเสียบชาร์จเพื่อนๆไป หาเพิ่มเติมเอาดีกว่าเนาะ ตรงกลางตรงนี้ก็จะมีตัว ที่วางแก้วน้ำมาสองช่องนะครับ มีคันเกียร์ที่เป็นช่อง อ่าเป็นตัวขั้นบันไดแล้วก็มีเบรกมือตรงกลางไม่มีอะไรเลยนะมีที่วางของนิดหน่อย น่ามาอีกแล้วที่วางแก้วน้ำมันอีกประสงค์ใบ คาร์วาไรตี้นะครับเห็นไหมครับ ช่องว่างแบบนี้ก็ยังวางได้นะนี่ Ativ เฮ้ยวางได้นะถึงจะไม่ได้แน่นหนามากแต่ก็วางได้นี่เห็นนะแน่นระดับหนึ่งเลยนะครับนะฮะวางได้เลยเห็นไหมอ่าเพื่อนๆคนไหนที่ ตัว Ativ เนี่ยเห็นไหมมันมีที่มันกั้นน้ำแค่สองที่ นะฮะอยู่แค่ตรงนี้ แล้วข้อเสียของมันก็คือ มันติดเกียร์ ถ้าเพื่อนวางแก้วน้ำลึกๆตรงนี้แก้วเยติอะไรเงี้ยเอามือวางไว้ชนเกียร์ถ้าขับเนี่ยมันจะชนเกียร์เห็นไหม หรือใครมาเพื่อนๆมาหยิบจะชนเกียร์เราก็ซื้อที่วางแก้วน้ำอเนกประสงค์ตัวนี้มาวางได้นะครับ ปั๊บวางไปเลยเห็นไหมฮะสวยงามเลยนะฮะวางแก้วน้ำได้นะวางสิ่งของอะไรได้เลยตัวนี้ อ่าใครสนใจ search เลยที่วางแก้วน้ำ by Car Variety ใน Facebook นะครับต้องมีคำว่า by Car Variety ด้วยนะ อ่าราคาไม่แพงนะครับ อ่าเรามาต่อกัน ตรงนี้จะเป็นช่องนะให้อ่าใส่ของเล็กๆน้อยๆนะครับช่องก็เล็กๆน้อยๆจริงๆนะครับ แล้วก็มีช่องตัวนี้ให้นะ นี่ตัวนี้ก็ไว้ เสียบชาร์จไปเพื่อนๆหาซื้ออะแดปเตอร์เสียบชาร์จมาเสียบกับตรงนี้เอานะครับเพราะว่าที่ช่องเสียบ ยู เอส บี connector ของรุ่นนี้ไม่ค่อยมีมีน้อยนะครับ มาดูที่หน้าจอกันบ้าง หน้าจอจะต่างกับรุ่นท็อปนะครับเดี๋ยวผมจะแทรกภาพหน้าจอรุ่นท็อปให้ดูมันจะเป็นลักษณะ ที่มันเป็นสองวงใช่ไหมแล้วก็มีตัวอ่า information ตรงนี้แต่สำหรับรุ่นเริ่มต้นก็เป็นตรงนี้นะครับซึ่งมันก็เพียงพอกับการใช้งานนะกับเขาเรียกว่าอะไรล่ะ อ่ากับ สิ่งที่เพื่อนๆต้องการกระบอกทริปบอกอะไรตรงนี้นะครับพวงมาลัย รูปร่างเหมือนกันเพียงแต่ว่าฟังก์ชันก็จะหายไปตรงนี้ก็มีแค่รับโทรศัพท์กับวางโทรศัพท์ ตรงนี้เพิ่มลดเสียงเบาเสียงเปลี่ยนโหมดการ ยู เอส บี อะไรที่วิทยุตรงนี้นะครับนะเปลี่ยนตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นทริป กดทริปไปจากตรงนี้นี่นี่เพื่อนๆคนอาจจะไม่รู้นี่นะ A ทริป B O อ่าทริปรวม Odo อะไรนี่นะครับ Average เนี่ยกดตรงนี้เลยนี่นะกดได้ เนี่ยเล่นได้นี่นะกดไปกดมาได้นะครับดูได้ตรงนี้นะครับ มีเวลาบอกมีอุณหภูมิบอกมีสิ่งที่ ความจำเป็นที่จะต้องมีบอกเอานะครับ อ่าตรงนี้ มาแผงประตูข้างๆก็เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ถ้าไม่มีเลยมีปุ่ม auto start stop ตรงนี้นะ ปุ่ม traction control นะครับปุ่มเปิดประตูนะแล้วก็แผงประตูตรงนี้เป็น auto แค่คนขับบานเดียวนะครับ แล้วก็ปุ่มปรับไฟฟ้าของตัวกระจกมองข้างกระจายแรงเบรกควบคุมการทรงตัวของรถ
กระจายแรง
Hill Assist ก็คือเวลาขึ้นทางลาดชันก็จะมีก็จะเบรกให้นะครับไม่ต้องกลัวรถไหลไปชนข้างหลังอีกแล้วนะครับ ตัว Start Stop นะ Traction Control นี่เป็นที่มีมาให้นะครับในในทุกรุ่นนะครับ แต่ในรุ่นท็อปก็อาจจะเพิ่มในกลุ่มของ Lane Keeping Assist มาให้นะเรดาร์การเตือนกันชนด้านหน้าอะไรมาให้นิดๆหน่อยๆนะครับ กระจกมองหลังก็เป็นแบบธรรมดานะครับไม่ใช่ตัดแสงอะไรไม่ธรรมดานะครับ ตัว สองหน้าก็ไม่มีไฟนะครับแน่นอนรถรุ่นเริ่มต้นก็ไม่มีไฟแต่ยังยังว่าเลยนะ Civic นะครับราคาล้านกว่าก็ไม่มีไฟมาให้เหมือนกันนะครับ นะไฟเก๋งอ่าเป็นหลอดฮาโลเจนธรรมดาอย่าลืมปิดนะถ้าลืมปิดทางค้างคืนไว้นี่แบตหมดแน่นอนนะครับ แล้วก็ ไฟเก๋งตรงกลางก็เป็นสหกรณ์เอาติ๊กก็ยังเป็นอย่างนี้เลยนะครับ นะโอเค ด้านหน้ามีเท่านี้ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันมีอะไรเพิ่มเติมไหมนะอ่าเข้ามาด้านหลังก็ เอ่อเหมือนเดิมที่นั่งผมว่ามันก็ไม่ได้เล็กนะครับเนี่ยดูนะดู legroom ดู knee room ผมนะครับที่นั่งข้างหน้าเนี่ยผมไม่ได้ปรับนะนี่ปรับยื่นมาด้วยนะเพราะเมื่อกี้ผมถ่ายทำข้างหน้าเนาะ เนี่ยยังเหลือที่ว่างนั่งได้สบายๆเลยนะครับแล้วก็เห็นไหม เนี่ยผมพิงมาเนี่ยสบายอยู่ใน position ที่ดีมากเลยนะครับแต่ว่า ข้างหลังก็แอบเมื่อยนิดเล็กนิดหน่อยนั่งไปไกลๆต้องแวะพักสักชั่วโมงสองชั่วโมงแวะพักบ้างนะครับแต่ก็ผมก็นั่งได้โอเคนะไม่ได้คับแคบเลยนะเหมาะก็นั่งสองคนมากกว่านะนั่งสามคนไม่เหมาะแต่เขาก็ยังใส่ที่รองหัวตรงกลางมาให้นะครับ นะในตัว เอ่อ City ไม่มีไม่ได้ใส่มานะครับ ตัว เอ็ม จี ตัวนี้บังนะตอนที่ผม test รถก็เอาออกมันตัวนี้ใส่มาให้ก็ ก็นั่งได้แหละ <laughs> ผมว่ามันก็เบียดหน่อยนะนั่งสองคนทีนี้มีตรงนี้ที่ยังเหมือนเดิมคือไอเนี่ยยื่นออกเหมือนเดิมเลย ยื่นตูดยื่นออกเหมือนเดิมเลยนะครับ ไม่รู้จะยื่นมันทำไมนะตรงนี้นะ อ่า แต่ก็นั่งได้โอเคข้างหลังไม่มีอำนวยความสะดวกอะไรมากมายที่ชาร์จโทรศัพท์อะไรก็ไม่มี แอร์หลังก็ไม่มีอ่ายังมีที่โหนยึดเหนี่ยวจิตใจมาให้อยู่ตรงนี้นะครับ นะก็มีเท่านี้เบาะอ่ามีตัว ISOFIX มาให้นะครับ ก็ข้างหลังก็เป็นประมาณนี้นะครับ นี่อีกอันหนึ่งที่ผมจะบอกสำหรับตัวที่วางแก้วน้ำอเนกประสงค์ <laughs> by Car Variety คือเพื่อนๆสามารถจะมาวางตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่เห็นไหมฮะเพิ่มที่วางแก้วน้ำได้นะเพราะว่าไอ้ตัวเบาะเนี่ยมันไม่มีที่วางแขนไม่มีที่วางแก้วน้ำเลยนะเพื่อนๆติดรถขอขอติดรถกลับบ้านหน่อย ซื้อแก้วสตาร์บัคมาวางตรงไหนวะข้างๆประตูก็เล็กนิดเดียววางไม่ได้เห็นไหมฮะ อ่า เจ้านี่ช่วยได้นะครับเนี่ยซื้อมา ให้เพื่อนๆติดรถเอ้ยมีที่วางแก้วน้ำด้วยนะ <laughs> โอเค ก็ข้างหลังรถมีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปกันนะอ่ะครับก็เป็นไงครับสำหรับตัวเจ้า Yaris Ativ เรียกว่า Ativ แล้วกันนะตัวนี้นะครับก็เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับปรับปรุงใหม่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด อ่าตัวนี้นะครับ ซึ่งก็ อ่าห้าแสนกว่าบาทราคากับรถมันก็เหมาะสมกันดีแต่ว่าโอเคแหละคู่แข่งในราคาเนี้ยในรุ่นเริ่มต้นก็มีเยอะมีหลายค่ายเพื่อนๆก็ลองไปเปรียบเทียบดูว่ามันแตกต่างกันยังไงบ้างคุ้มไม่คุ้มอะไรยังไงนะครับ สำหรับตัวนี้ก็เป็นมันลากขายมานานแล้ว เชื่อถือได้ โตโยต้านะครับ อ่าในคลิปนี้ผมคงไม่ได้พาไปลองขับเพราะว่าหนึ่งคือน้ำมัน <laughs> มันจะหมดอยู่แล้วผมขับเดี๋ยวหมดกลางทางแล้วยุ่งเลยนะครับสองก็คือการขับขี่ power train เกียร์ทุกอย่างเหมือนกันทุกรุ่นนะครับ เป็นเกียร์ ซี วี ที แล้วนะครับเหมือนกันทุกรุ่นนะครับอ่าใครอยากชมการขับขี่นะครับดูที่ลิงก์ผมได้ผมทำลิงก์ไว้ให้นะครับที่รุ่นเดิมในปีที่แล้วเหมือนเดิมเหมือนกันเลยทุกอย่างเลยนะครับผมลองขับวนอยู่ในศูนย์แล้วก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับไม่ใช่ไม่แตกต่างมันไม่แตกต่างกันเพราะมันเหมือนเดิมเปลี่ยนแค่ตัวอุปกรณ์หน้านิดหน่อยนั่นเองนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจก็ลองมาติดต่อลองมาดูลองมาขับลองมาดูได้นะครับ ที่ศูนย์โตโยต้าใกล้บ้านท่านนะครับหรือใครชลบุรีมาที่นี่ก็ได้โตโยต้านครชลบุรีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปหน้าผมจะไปรีวิวรถคันไหนก็ติดตามชมกันได้อีกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ